ฟูโดเมโอครับ
โอ้ย
อันนี้บีบเอง
นี่งานเทนเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่แล้วคลิปที่แล้ว ที่บอกว่าเป็นจานสักเนี่ยแล้ว
ใช่ครับ
โค้กซีโร่จะสักด้วยอ่ะมีงานให้ดูไหมมีตัวอย่างให้ดูไหม
มีสิพี่ มีสาวด้วย
เอ้ยงานสาวเลยเหรอ
ใช่พี่
ขอชมหน่อยพาไปชมหน่อยได้ไหม
นี่เลยพี่
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างเหรอ
ใช่ค่ะของพี่เจนอย่างเดียว
ข้างล่าง
ไม่ใช่
ฮะข้างล่างไหน
ข้างล่าง
อ๋อพี่ก็ซื่อกันด้วยอันนี้รูปอะไรเอ่ยโหไปดูใกล้
เป็นฟูโดเมโอครับ
โอ้ย
อันนี้บีบเอง
นี่งานเทนเหรอ
ใช่ครับผม
ขออนุญาตแต่งหน่อยนะ โอ้โห ขนหน้าแข้งยาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หยอก อันนี้เรียกว่าอะไรตัวอะไรนะ
เออดารุมะค่ะ
เป็นดารุมะกับฟูโดเมโอครับ
ดารุมะ ขอจะเป็นอะไรไหมอ่ะถ้าผมลองหน่อย
อ๋อตรงอันนี้
นิดนึง
อันนี้คนละช่าง
อันนี้คนละช่างค่ะ
อ๋ออันนี้คนละช่างเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรเนี่ยไหนก็รีวิวแล้วอ่ะแต่อันเนี้ยคือของช่างเทน
ใช่ครับ
และอันนี้ของช่างอะไร
หลายช่างค่ะ
ช่างมันขอดูลายหน่อยได้ไหมครับนิดนึง
โอเคค่ะ
เป็นรูปปีศาจ
ใช่
ขอดูด้านพับใน
ปีศาจ
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นงานผม
นี่เสือ
อันนี้งานผม
อันนี้ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย สุดยอดว่ะ แล้วเนี่ยแขนอ่ะ
เออไม่ใช่ของพี่เทนค่ะ
แข่งคนละช่างครับ
เชื่อแล้ว
<laughs>
เชื่อว่ะ เราถนัดงานอะไรมากที่สุด
ก็ realistic สาย dark ฝรั่งการ์ตูนแอนิเมชันได้หมดเลยพี่
รอ
ใช่ครับ
สุดยอดครับฝากไว้ด้วยครับน้องเท็นแทททูครับผมหรือว่าเท็นท่าหิน
ครับ ใช่ครับ
มีทั้งฝีไม้ลายมือและมีทั้งเรื่องเล่ามันๆติดตามไว้ด้วย
ครับ
ติดตามได้ถ้าอยากจะได้งานของอาจารย์ติดต่อได้ที่ไหนฝาก
ก็ ทางติดตามก็เทนวชิระครับผม หรือว่า TikTok เทนแทททูครับผม ติดตามได้เลยครับ
นึกว่าจะบอกไปหน้าเรือนจำเพชรบุรีก็จะรู้นะครับว่าผมอยู่ไหน
อ๋อไม่ไปแล้วครับแย่
<laughs> โอเคครับฝากไว้ด้วยสวยจริงสวยจริงนี่จบที่รอยสักเลย อย่าไปดูขนหน้าแข้ง